สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมพามาชมกับรถคันนี้เลยครับ Tank สามร้อยนะครับผมคุณลูกค้ารู้สึกว่าเครื่องเสียงเดิมเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ครับแล้วก็ลูกค้ามาอัปเกรดอะไรไปบ้างชุดนี้จะถูกใจใครบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับคันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยชุดลำโพงนะครับผมคุณลูกค้าเลือกใช้เป็น Micro Precision Series สาม นะครับผมก็เป็นตัวยอดฮิตของร้านเราเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวลำโพงเก่าของรถคันนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าตัว spacer ของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างบางนะครับผมแล้วก็เล็กนะครับกรวยลำโพงตรงนี้เนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กครับแต่พอเป็น Micro Precision Series สาม เนี่ยทุกอย่างก็จะดูพรีเมียมอัปเกรดมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัว spacer ของเราเนี่ยที่จะใช้ติดกับลำโพงเข้าไปเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ยังเป็นไม้กันชื้นด้วยนะครับเวลาลำโพงทำงานเนี่ยเขาก็จะทำงานได้เต็มที่ครับผมลำโพง Micro Precision Series สาม ที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะครับผมก็จะติดตั้งทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยนะครับผมในประตูทั้งสี่บานครับผมก็ฟังเพราะๆสนุกกันได้ทั้งคันไปเลยนะครับผมแล้วก็ถัดต่อมาจากลำโพง Micro Precision Series สาม เนี่ยก็จะเป็น Power Amp ของ Mosconi นะครับผม Mosconi หกทับสิบ นะครับผมก็ Mosconi ตัวนี้จะจ่ายกำลังขยายไปที่ลำโพงชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะครับผมทำงานกันโดยตรงเลยตัวนี้ก็จะทำให้ลำโพงเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็กำลังขยายที่ส่งไปเนี่ยอิ่มแน่นกระชับแน่นอนครับผมเสียงกลางเสียงแหลมข้างหน้าเนี่ยสนุกแล้วใช่ไหมครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสียงเบสด้านหลังนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการติดตั้งนะครับผมก็คือช่างของเรากำลังตีตู้ sub อยู่ในโรงงานของเราเลยครับผมแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยเลือกใช้เป็น sub ของ Gladen นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมก็คือแน่นกระชับตึบๆไปเลยนะครับเพียงพอแล้วก็เกินพอด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับรถ Tank สามร้อย คันนี้นะครับผมแล้วก็งานไม้เป็นงานตู้สูตรของ Rocket Sound นะครับผมก็จะทำให้ sub เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขาแล้วก็ฟังได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และ sub ที่ดีขนาดนี้จะขาดกำลังขยายดีๆ อิ่มๆ ไปไม่ได้เลยครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Power Amp ขับ sub นะครับผมเป็นของ Mosconi หนึ่งทับสิบ ครับผมจะทำงานกับ sub โดยตรงเลย เขาก็จะไม่จ่าย channel ไปที่ลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับ จะคุยแค่กับ sub Gladen สิบ นิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็งานติดตั้งเนี่ยยังเรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ Rocket Sound นะครับผม สิ่งสำคัญพระเอกปิดท้ายตบท้ายล่าสุดที่ทุกคันที่มา Rocket Sound เนี่ยจะติดตั้งเกือบทุกคันเลยนะก็คือแผ่น damp นั่นเองนะครับผมของเราใช้เป็น Prism นะครับ พี ดี เอ สิบสอง นะครับผมเป็นรุ่น Featherlight เลยนะครับผมก็คือจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยมีหน้าที่หลักๆคือจะเป็นเหมือนการกั้นห้องให้กับลำโพงครับทำให้ลำโพงเนี่ยทำงานได้กระชับแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแผงประตูเดิมๆเนี่ยจะมีช่องอากาศค่อนข้างเยอะนะครับพอเราติดแผ่น damp ไปประตูก็จะดูดีขึ้นมาเลยแล้วก็ยังทำให้ไม่มีอากาศรั่วไหลออกไปด้วยครับเวลาเราฟังเพลงครับการที่เรา damp ประตูทั้งสี่บานเนี่ยเวลามอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านรถเราเวลารถติดเนี่ยก็จะลดเสียงรบกวนเหล่านั้นเข้ามาภายในรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม เป็นไงบ้างครับกับ Tank สามร้อย คันนี้ฟังสนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ เสียงเบสแน่น ๆ แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมเพราะๆหวานๆนะครับผมอ่าคุณลูกค้าเพลิดเพลินได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับคันนี้ แถมยังปิดจบด้วยแผ่นแดมนะครับผมทำให้ลำโพงเนี่ยกระชับแล้วก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมหากท่านใดอยากมาอัปเกรดชุดแบบนี้ใครมี Tank สามร้อย หรือรุ่นใดก็ตามอยากจัดเซ็ตชุดเครื่องเสียงนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกครับหรือว่านี่ช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้สามารถทักมาขอข้อมูลได้ก่อนติดตั้งนะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ